สามร้อยอีกกลุ่มนังสอนนี่หว่าเพิ่นให้อาจารย์จอนมาบ้านครับ
ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องแมงเหนียวสดๆครับกินกับตำบักหุ่งผู้ใดโลกสวยก็อย่าเบิ่งเด้อเมี่ยงถั่วแห่เป้าสุดๆธรรมชาติดีเนาะแม่ยอดผักกระเดาเด้อพี่น้องมึงเนี่ยมีแจ่วในตำบักหุ่งฝีมือคุณแม่ แมงเหนียวสอนมามาจากเขื่อนลำปาวแล้วครับอุดมสมบูรณ์ครับแม่แจ่วถั่วแห่ตายเสด็จไปพี่น้องเอ้ยมีความสุขครับได้กลับมาอยู่บ้าน <laughs> นี่อ้าวนี่นะจ๊ะเอ๋คุณแม่ไปซ่อนเหนียวมา
หิวข้าวแต่เอ๋ไม่ได้
หน้าตา หน้าตา หน้าตาสวยๆอย่างเงี้ยแล้วอีเมนี่คุณพ่อเด้อเพิ่นก็เจ็ดสิบแล้วเพิ่นก็กินยังกินข้าวได้อยู่ยังแข็งแรงอยู่ครับ
กินเขาวอะไรก็ยุกลงหนตัว
นั่นดีอยู่กับลงคนตัวเพิ่นว่าแซ่บบ่พ่อเป้ยคุณพ่อกินข้าวเป้ยข้าวสองเหลี่ยมคุยตับบักหุ่งคักแน่ครับแมงเหนียวดินสวดๆเด้อพี่น้องครับบ่แลงจังสิขัวเขาไม่ไปขายได้เงินหลายร้อยเด้อพี่น้องเด้อแต่แม่คุณแม่เพิ่นขายบ่เป็นเพิ่นขายแต่ผ้าไหมแพรว่าอย่างเดียว <laughs> อย่างนี้เพิ่นบ่ขายเด้อพี่น้องตำบักหุ่งสดๆบ่มีผักหรอกครับ